วงเงินจำนองขายฝากอ่ะมันก็ cap อยู่แค่ประมาณ 50%เนาะทำยังไงให้ได้วงเงินเพิ่มขึ้น เรื่องนี้ไม่ยากเลยค่ะ อย่างแรกนะ ให้คุณยื่น statement อันเนี้ยตัวชี้วัดเลย คือหลายเคสที่ลูกค้าติดต่อเราเข้ามาค่ะ มันจะมีสูตรในการให้วงเงินอยู่แล้ว ซึ่งมันจะประมาณ 50 บวกลบอยู่ช่วงนั้นเนาะถามว่าถ้าอยากจะให้มากกว่านี้เนื่องมาจากว่า Land for Loan เราอ่ะไม่ได้เช็คเครดิตบูโรไม่เช็ค statement แต่ถ้าคนที่แบบ statement ดี อะไรก็ตามคุณสามารถยื่น statement เข้ามาเพิ่มนะ Land for Loan เราก็ให้วงเงินเพิ่ม ซึ่งโดยที่ผ่านมาเราเคยให้วงเงินไปถึง 60-70%เลย อันเนี้ยก็คือเป็นเรื่องของ rate พิเศษ แต่จะทำได้คุณเองก็ต้องมีคุณสมบัติพร้อมด้วย ที่มันระดับพันล้านเนี่ยหนึ่งก็คือคุณต้องอยู่ในใจกลางเมือง หรือไม่คุณก็ต้องผืนใหญ่มากเลยหายาก ใจกลางเมืองที่มันหายากเพราะอะไรโอ้ตอนนี้ที่ซอยกันซะเหลือผืนแบบขนาดที่เห็นกันในเมืองอะ2 ไร่ 5 ไร่นี่ก็หรูแล้วอะแล้วไร่หนึ่งอะสมมติตีวาหนึ่งวาละล้าน มันก็ไปถึงพันล้านได้ไง แต่ถ้าเกิดเป็นนอกเมืองอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้มีขนาดนั้นแต่ถ้ามันทำประโยชน์อะไรไม่ได้ มันก็กู้ยากเหมือนกัน ใครที่อยากได้วงเงินสูงใช้ statement ใช้อะไรพวกนี้ช่วยคุณได้ค่ะ
เรามีรีวิวลูกค้าจริงมากที่สุด เราทำธุรกรรมจำนองขายฝากมากกว่า 2,000 ราย อนุมัติไปแล้วกว่า 4,000 ล้านบาท เพราะที่ Land for Loan จบที่นี่ดีที่สุด